เดี๋ยววันนี้พี่ฝนกับพี่เอกจะพาทุกคนมาเล่นเกมใหม่กันบ้างดีกว่า
ว่าแต่ว่ามันเกมอะไรอะพี่ฝน
นี่ไง YoYa Busy Life World
ชื่อเรียกยากแท้เอาเป็นโยย่าเฉยๆได้ไหม
โห เมืองใหม่สวยชะมัดเลยอะ
แถมกว้างซะด้วยนะพี่ฝน
กว้างมากดูสิ มีสนามบินด้วยนะเนี่ย
เยอะไปหมดนี่อะไรเนี่ย
โอ้น่าจะเป็นโรงละคร แล้วก็มีร้านขายของเต็มไปหมดเลยล่ะ
เอาละก่อนอื่นก็ต้องสร้างตัวละครของพวกเรากันก่อน
โอ้เราสามารถสร้างตัวละครได้ด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วแตะที่รูปตัวละครเมื่อตะกี้
เฮ้ยเหมือนอันนี้เลยอะเกมโทก้า
ใช่แล้วเหมือนโทก้ากับอวตารผสมกันเลยอ่ะ
โอ้น่ารักตะมุตะมิชะมัดเลยงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีผิวให้กับพี่เอกก่อนก็แล้วกันนะ
พี่เอกไม่ได้ผิวแดงขนาดนี้สักหน่อย
ก็นี่ไงสีผิวปกติแล้วก็ต้องเปลี่ยนทรงผมด้วย
ทรงผมอันไหนดีอ่ะอันนี้หรอ
อืมไม่ใช่แล้วจะต้องเป็นอันนี้ต่างหาก
อ๋อนี่แหละนี่แหละอันนี้แหละ
แล้วก็เปลี่ยนสีผมว้าวนี่เลยจะต้องเป็นสีเหลืองสดสด
แล้วคิ้วพี่เอกยังเป็นสีสีอะไรเนี่ย
สีฟ้า
ยังเป็นสีฟ้ามีใส่หนวดด้วย
อ่าเดี๋ยวใส่หนวดเข้าไปด้วยเลยดีหรือเปล่า
<laughs> ใส่เข้าไปทำไมอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสีคิ้วก่อนนี่สีน้ำตาล
อ๋อให้คิ้วเป็นสีน้ำตาลหรอ
โอ้มีดวงตามาใหม่ด้วยนี่นะ
โอ้โหดูตาดิตาเป็นมิตรดีมาก
<laughs> ตากุ้งกิ่งจะมัดเลย
มีมีฟันกุ๋งกิ่งไหม
เฮ้มีจมูกด้วย
ฮะอันนี้มีจมูกให้ด้วยเหรอ
อ๋อแถมมีปากเดี๋ยวเดี๋ยวหาปากกุ้งกิ่งก่อน
ไม่มีอะดิปากยิ้มมีฟันมีไหมอ่ะ
ไม่มีงั้นเอาเป็นยิ้มกระฉีกแบบนี้ก็แล้วกัน
ก็ ยิ้มกัดฉีกอะไร
ยิ้มแก้มกว้างอ่ะ
เอาแล้วชุดพี่เอกไม่มีแล้วว่ะเกมเนี้ย
นี่ไงเจอแล้วชุดสีเขียว
เออก็พอได้นะใกล้เคียงกันนะ
อ่ะเขียวหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ ตีต่างว่าเขียวไว้ก่อน
อันนี้เป็นนี่นี่ก็เขียว
นี่ก็เขียวเหรอ
นี่ก็เขียวนะ
อ๋อแต่ว่ามันร้อนเกินไปอะเอาชุดสบายๆเถอะนะ
ชุดสบายไหนอะชุดสบาย
<laughs> อันนี้แหละสบายที่สุดแล้ว
เออนี่ก็ใส่ง่ายดีเหมือนกันใส่หมวกไหมใส่หมวก
หมวกคริสต์มาสอะเหรอ
ซานตาคลอสแล้ว
อ่าเอาไหมอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาเอาเอาอันอื่นอันอื่น
มีแว่นตาด้วยละขอบอก
แว่นตารูปหัวใจเนี่ยเหรอ
อ๋อก็น่ารักตะมุตะมิดีนะ
ไม่เอาหรอกต่อไปสร้างของพี่ฝนเลย
ฮะนี่พี่เอกเรียบร้อยแล้วเหรอ
เอาแค่นี้แหละพอแล้ว
โหเอ้ยนึกว่าจะให้ใส่หนวดซะหน่อย
ไม่ใส่หรอกของพี่ฝนเอาทำไมเป็นผู้ชายอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอปรับสีผิวก่อนก็แล้วกันนะ
อ๋อเราสามารถเปลี่ยนตัวละครตรงนี้ได้เลยใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วเราสามารถเพิ่มได้เลยเดี๋ยวขอดูทรงผมก่อนก็แล้วกัน
มีผมเอลซ่าด้วยเมื่อกี้พี่เอกเห็น
โอ้น่ารักจังเลยนะเนี่ย
โอ้โห
อันนี้เหมือนตอนที่เพิ่งสระผมมาใหม่ๆเลย
มีไหมเนี่ยเจอยังอ่ะ
อืมอันนี้แต่ว่ามันยาวเกินไปนะ
ลองใส่สีดูก่อน
เฮ้อสีแบบนี้ก็สวยแต่ว่าพี่ฝนอยากจะได้แบบเป็นหน้าเบบีนิดนึง
ไม่มีนี่ไงอันนี้ไงอันนี้ไง
<laughs> เฮ้ยอันนี้เลยใช่เลยนี่คือพี่ฝนชัด
ใกล้เคียงสุดแล้วนี่ใส่หนวดไหมพี่ฝนใส่หนวด
ๆฮะจะใส่หนวดได้ที่ไหน
<laughs> ใส่หนวดดิ
เดี๋ยวขอดูคิ้วก่อน
คิ้วสีส้มเหรอใช่เหรอ
อันนี้ไงสีออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง
อื
น่ารักแล้ว
มหน้าต้องเป็นแบบไหนเนี่ย
น่าจะต้องเป็นแบบนี้มีฟันหลอกุ๋งกิ่งมา
ฟันหลอไม่มีไงแมปนี้เขาไม่มีฟันหลอ
เอาไม่มีฟันหลอเหรอ
ไม่มี
โหน่าเสียดายชะมัดแหละไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปดูดวงตาแล้วก็ปากตะมุตะมิกันต่อดีกว่า
ทำไมพี่เอกดูแล้วหน้าเหมือนกันหมดทุกอันเลยเลือกไม่ถูกอะ
เหมือนกันหมดยังไงอันนี้มีขนตา
อ๋อเออเนาะดูแยกลำบากแฮะ
<laughs> แยกลำบากที่ไหนพี่ฝนดูแป๊บเดียวก็รู้แล้ว
เมื่อกี้มีหน้าเหมือนกับปุ๊กกับปิ๊กด้วยอะ
ฮะหน้าปุกกะปิกเหรอ
หน้าเหมือนแมวไงตาเหมือนแมว
อ๋อเออใช่เนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิ้มกระฉีกมีฟันหลอไหมเนาะ
มีแต่ฟันเคี้ยวนั่นน่ะ
ไม่มีฟันหลอทำไงดีอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ไม่มี ไหน
ฟันหลอ
ได้เท่านี้เหรอ
<laughs> ถ้าฟันหลอได้เท่านั้นแหละ
อ๋อเหลือไว้ซี่หนึ่งข้างหน้า
หาใช่แล้วแล้วก็นี่เลยมีแก้มด้วย
มีแก้มใส่แก้มเข้าไปด้วยเหรอ
อาจะได้น่ารักไง
แล้วนี่ชุดอะไรแล้วไม่ร้อนเหรอชุดแบบนี้
อืมเดี๋ยวขอดูก่อนมีชุดเลนสโบหรือเปล่าหนอ
นี่ไงชุดนี้ไง
ชุดนี้เหรอ
อืมชุดนี้ก็ใกล้เคียงแล้ว
อืม เฮ้ยชุดนี้ก็น่ารักดีนะเนี่ย
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปทำไร่กันดีกว่านะ
ทำไรอะไรอ่ะ
ก็นี่เลยใส่ชุดแบบนี้เราจะต้องเข้าสวนทำไร่
เหรอแต่ว่าใส่ชุดเอี้ยมอย่างนี้เดินไปเที่ยวก็ได้นี่นะ
ก็เที่ยวได้เหมือนกัน
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝนลองหาชุดที่เป็นเลนสโบบ้างเนาะ
ในนี้จะมีใช่ไหมพี่ฝน
ต้องลองกดไปเรื่อยๆโอ้สีนี้น่ารักจังเลยมีน้องแมวเหมียว
มีแต่สีแดงอ่ะ โอ้มีกระโปรงด้วยนะเนี่ย
โอ้อันนี้เป็นชุดคุณหนู
เฮ้ย
ว้าวมีชุดไปงานลาตีด้วย
พี่เห็นชุดมนุษย์อวกาศด้วยเมื่อกี้อ่ะ
เอองั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนขอชุดนี้ก็แล้วกัน
อ้าวเลือกไปเลือกมา <laughs> กลับมาชุดเดิมเฉย
<laughs> เอาเป็นชุดชาวไร่น่ารักตะมุตะมีนิดนึงเดี๋ยวขอใส่บางอย่างมีหมวกด้วยนี่นะ
ใส่หมวกอะไรใส่หมวกนี่ไงหมวกซานตาคลอสเนี่ย
หมวกซานตาคลอสใส่ได้ที่ไหนนี่ดีกว่าโบกุ้งกิ่ง
โบสีส้มเนี่ยเหรอ
อืมใช่แล้วใช่แล้วหรือว่าจะเอารูปหัวใจดี
เอาเลือกเอาเลยพี่ฝน
น่าเสียดายจังเลยไม่มีไม่มีโบสตรอเบอรี่อ่ะ
โบสตรอเบอรี่เนี่ยนะ
อืมแต่กันนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
พอละเรียบร้อยได้ตัวละครมาแล้วนะ
หาน่ารักตามุตามีเหมือนเดิม
เราเอาลงไปเล่นกันเลยดีกว่าทำยังไงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้เขาบอกว่าใส่เส้นพาสต้าในหม้อต้มร้อนๆก็จะได้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวออกมา
โอ้โหเฮ้ยโอ้โหดูดูดู
อะไรเหรอ
เรานั่งรถไฟมาด้วยอ่ะ
เออเออใช่จริงด้วยแฮะ
เราต้องลงรถไฟก่อนใช่ไหม
เฮ้ยมีรถไฟด้วยเหรอ
ทำไมเมื่อกี้หน้าพี่เอกมันสั่นๆเนอะ <laughs> เมื่อกี้หน้าลูกกระตึงลูกกระตาสั่นตอนเราเขย่าละ
ฮะหน้าสั่นน่ะ อ๋อนี่ไงมันสั่นจริงๆด้วยทุกคน
เนี่ยดึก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 
อ๋อพี่ฝนรู้แล้วเวลาที่เราเดินไปทางไหนเนี่ยหน้าตาเราจะไปทางนั้น
อ๋อเออใช่ตาจะไปนี่ไงเห็นเปล่า
อ๋อเดี๋ยวก่อนนี่ตู้อะไร
อันนี้ตู้กดน้ำผลไม้เปล่า
ตู้กดน้ำเหรอใช่ที่ไหนเล่า
แล้วตู้อะไรมีสามปุ่ม
มีสามปุ่มโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีตุ่มกดอะไรเนี่ย
อันนี้เป็น emotion พี่ฝน
emotion อะไรเหรอ
นี่ไงสงสัย
อ๋อเป็นหน้าตาให้เราอย่างนั้นเหรอ
เขาเรียกว่าการแสดงอารมณ์
<laughs> อันนี้ปุ๊กปิ๊กนี่นะ
ใช่เหรอ
อ๋อเนี่ยหน้าปุ๊กปิ๊กชัดๆแหละ
พี่ฝนบางทีก็ทำหน้าอย่างเงี้ย
<laughs> เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอกดตุ่มก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้อะไรเนี่ย
เหรียญอะไรหล่นออกมา
อืมน่าสงสัยชะมัดเลย
เอาไปใช้ทำอะไรได้อ่ะ
อ๋อพี่ฝนรู้แล้ว
รู้ว่า
อันนี้น่าจะเป็นเหรียญเอาไว้ใช้สำหรับหยอดตู้แล้วก็ขึ้นรถไฟอ่ะ
เหรียญหยอดตู้ขึ้นรถไฟเหรอ
ใช่แล้วน่าจะเป็นเส้นทางการเดินรถนะนะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
อ่าต้องหยอดตู้ไปว่าทางนี้กี่บาทกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เราไม่ต้องใช้ตังค์ใช่ไหมใช้เหรียญแบบนี้แทน
ก็น่าจะใช่อะนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฝั่งนี้ดูมันว่าจะมีอะไรบางอย่างด้วยล่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าที่ดื่มน้ำสาธารณะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ก็จะมีของเด็กกับของผู้ใหญ่นั่นไงเห็นป่ะ
กินได้จริงๆเหรอ
ใช่แล้วแค่เอามือไปจิ้มกดปุ่มมาน้ำก็จะพุ่งออกมาก็เอาปากงับเอาเองอ่ะ
โอ้นี่ไงกินความเจริญ
<laughs>
<laughs>
ยังไง
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
เออจริงๆประเทศเราก็มีแล้วนะแต่พี่เอกเคยไปกดแล้วมันไม่ขึ้นนะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่มันอาจจะเสียพอดีวันนั้นนะนะ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้ถ่ายรูปอ่ะ
อืมเดี๋ยวเอาทำไมหน้ามันเบอร์เบอร์
อ๋อต้องกดถ่ายอย่างนี้นี่ไงได้แล้ว
อ้าโอ้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นทำไมอ่ะ
มีรูปออกมา
อ้าวก็มีรูปออกมานี่มันตู้ถ่ายรูปไง
โอ้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เออเขาเรียกว่าอะไรอะปูริคาระฮะ
<laughs> ไม่ไม่รู้จัก
นั่นไงเขาเขียนไว้ข้างบนนะปูริคูระอะไรสักอย่างอะ
อ๋อนั่นน่ะเหรอ
อ๋อ
โอ้ได้รูปสวยใช่ไหมเลยตื่นเต้นนะไม่เคยมาเมืองโยย่าโยยาอย่างนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคงั้นเราไปตรงอื่นกันก่อนดีกว่าพี่ฝน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันลืมอะไรไปบางอย่าง
ลืมอะไรอ่ะ
อืมไม่ได้ยินเสียงโบ้กับปุ๊กปิ๊กเลยอะ
จะไปได้ยินได้ไงเราเพิ่งเข้ากันมาสองคน
เอาเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้แย่แล้วอย่างนี้เราจะต้องรีบไปตามหาโบ้กับปุ๊กปิ๊กแล้วล่ะ
ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจริงๆแล้วกดอะไรก็ได้กดให้หมดเลย
<laughs> เดี๋ยวเราไปตามหาโบกับปุ๊กปิ๊กก่อนนะว่าแต่เขาอยู่ที่ไหนฝากเพื่อนคอมเมนต์มาบอกด้วยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะครับ
บุยบุย
บุยบุย